ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าในอดีตผู้คนเคยใช้เข็มหมุดปักลงไปในเทียนณความสูงที่ต้องการ แล้วเข้านอนโดยหวังว่าเทียนอันนี้จะทำหน้าที่เป็นนาฬิกาปลุก เพราะเมื่อเทียนค่อยๆละลายในระหว่างคืน พอถึงรุ่งเช้าเข็มหมุดที่ปักไว้ในเทียนจะตกลงมา และกระทบกับถาดโลหะ และเสียงกระทบนั้นจะปลุกให้คนตื่น โดยที่ไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกเลย โดยเทียนปลุกแบบนี้มักใช้ในอาชีพที่ต้องตื่นในเวลาเป๊ะๆอย่างเช่น ช่างทำขนมปัง ช่างเหล็ก หรือแม้กระทั่งหมอ และในเวอร์ชั่นที่ซับซ้อนขึ้น บางอันมีการปักเข็มไว้หลายจุด โดยเข็มแต่ละอันที่ตกลงมาจะตกในเวลาที่ต่างกันด้วยครับ แต่นี่มันไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์แปลกๆ อย่างเดียวที่ใช้ปลุกคนนะสิ และอังกฤษในยุควิกตอเรียมีอาชีพที่ถูกเรียกว่าคนปลุกหรือ knocker upper พวกเขาได้รับค่าจ้างเพื่อไปเคาะหน้าต่างโดยใช้ไม้ที่ยาวมากๆ บางคนถึงขั้นต้องใช้หลอดเป่าก้อนกรวด เพื่อให้แน่ใจว่าบุคคลคนนั้นจะตื่นทันเวลา แต่สิ่งที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือ ในบางครั้งคนที่ปลุกเหล่านี้ก็ต้องจ้างคนปลุกคนอื่น เพื่อมาปลุกตัวเองให้ไปทำงานเช่นกัน ถ้าคุณคิดว่านั่นแปลกแล้ว ยังมีเตียงที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้พลิกคนที่หลับแล้วลงไปที่พื้นในเวลาที่กำหนด เรียกได้ว่ามันเป็นการปลุกแบบตกใจสุดขีด พร้อมฝากรอยช้ำเบาๆ ในตอนเช้าเลยทีเดียว